แม่นายนดูแม่ออกมาจากตรงนั้นเถอะนะครับ แล,ล้วแหละปุชเชอร์คืนนี้กูจะได้ครองมึงนี้ Family reunion. How lovely. You're always good at it, Atit. Deceiving people. This time you almost got my boy Michael. Who's your man? It's Michael. It was always Michael. Ah, oh, I see. Women always know how to make a man sentimental. Still, I expect more from you. แมกไม่ต้องฟังมัน I'm ready to forgive you แมกพ่อขอโทษกับทุกอย่างที่ทำผิดไปแต่มีอย่างหนึ่งที่ลูกต้องเชื่อพ่อไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าแม่ของลูก Come back to me Michael Kill them kill them both กลับม a หาฉันมั้ยมเคละไอ้งทั้งนายมันยิงแลยนะวยพี่จิมเราต้องทำตามคำสั่ง t ั่นสู้ไุนหมดจำได้ไหมลูน่ากระสุนของลูกไม่มีวันหมดเพระตัวลูกคืออาวุธ ลู่หน้าไม่ได้ขอทําภารกิจคนเดียวแต่เขาบอกว่าต้องทําภารกิจนี้คนเดียวสองประโยคนี้มันต่างกัน